คุณเคยทุ่มเทสร้างผลงานชิ้นหนึ่งมาอย่างสุดชีวิตไหม คุณเคยรู้สึกว่าโลกใบนี้มีแต่คนเก่งๆ จนเราหมดหวังไปแล้วหรือเปล่า
ตั้งแต่ทำหนังมา เคยได้รับรางวัลบ้างหรือยังคะ คุณแนว คุณแนว คุณชาแนลคะ
ครับ ยังเลยครับ ชีวิตผมเนี่ยมันช่าง โหลยถ้วย
โอ้ย มึงจะเศร้าทำไมวะ เพราะ The Viral Hits กำลังตามหาคนทำหนังที่มีไฟแบบมึงอยู่ไง
The Viral Hits Thailand Spotlight Award คือเวทีสำหรับคนมีของ คุณไม่จำเป็นต้องมีทีมที่ใหญ่ ไม่จำเป็นต้องมีทุนที่หนา เพียงแค่มีไอเดียสุดเจ๋ง และใจรักในการทำหนัง
ไม่ว่าจะเป็นผลงานใหม่
หรือผลงานที่เคยสร้างไว้แล้ว
อยากให้โลกรู้จัก
ส่งได้ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่มีข้อแม้เล็กน้อย ห้ามส่งผลงานที่เคยได้รับรางวัลจากเวทีอื่นมาก่อน ห้ามติดลิขสิทธิ์ใดๆ และผลงานจะต้องมีความคมชัดระดับ เอช ดี ขึ้นไปค่ะ และคนที่ได้รางวัลจะได้ขึ้นรับรางวัลบนเวทีสุดยิ่งใหญ่ ในวันที่ สิบแปด ตุลาคมนี้ที่โรงละครสยามแฟนตาซีเอเชียทีค
โอกาสที่จะได้เป็นที่รู้จักและยืนอยู่ท่ามกลางคนทำหนังมากฝีมืออยู่ในมือคุณแล้ว
และติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook The Viral Hits ค่ะ
มาร่วมสร้างประวัติศาสตร์
และส่งผลงานกันเยอะ
กับ The Viral Hits Thailand Spotlight Award ค่ะ